รุ่งกิจ บ.รุ่งโรจน์ครับ
ไฟต์นี้ซ้อมมากี่วันครับ
เกือบสามอาทิตย์ครับ
ก็มาซ้อมอยู่ที่ค่าย
เพชรยินดีครับ
อ่า มีใครมาเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วบ้างที่นั่น
ก็มีหลายคนอยู่ครับเพชรดำหลังขาวแล้วก็ในค่ายครับ
ก็คือพวกตัวใหญ่ในค่ายช่วยกันเนาะ ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่แล้วครับ
ครับผม ยี่สิบครับ
เราสูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบหก
น้ำหนักปล่อยๆมามากี่กิโลครับ
ช่วงนี้เจ็ดสิบแปดครับ
อืม เรามวยสไตล์อะไรครับ
ครบเครื่องครับ
แล้วอย่างวันนี้เราเจอกับฟุกน้อย
ครับ
เคยเจอกันมายัง
ยังครับ
ยังไม่เคยเจอกันเลย นี่คือไฟต์แรก
ครับ
และได้ศึกษาเกมมาต่อยเข้ามาป่ะ
ก็ดูมาอยู่
เขามวยสไตล์อะไร
มวยเดินเข้าหาครับ
อืม แล้วอย่างวันนี้เราจะวางเกมวางแผนไง
ก็ไปเรื่อยๆครับดักเตะ
ก็ไปตามสไตล์เราเนาะ ล่าสุดเราต่อยไว้ที่
ที่ราชดำเนินครับ
ราชดำเนินวันนั้นเราเจอกับ
ทักษิณเล็กครับ
เป็นไงบ้าง
แพ้คะแนน
พาแพ้คะแนนมาวันนั้นต่อยเวทเท่าไหร่
ร้อยสามหก
ร้อยสามหกก็คือ แต่วันนี้มาต่อยร้อยสามห้า
ครับ
หนักใจไหมน้ำหนักนี้
ก็ไม่ทำนานก็พอสมควรครับ
อืมแล้วอย่างถ้าวันนี้เข้าไปสอบนี่น้ำหนักมาเกินหรือมาขาดคิดว่า
ก็น่าจะเกินอยู่นิดหนึ่งครับ
อืมก็คือไม่มีปัญหาเนาะคือมาวิ่งยามเช้าว่างั้นเถอะร่างกายเราตอนนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ก็เกือบเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อืมสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
เรียกว่าเย็นนี้พร้อมปะทะเขาได้เลย
ครับผม
อ่ะเราต่อยมวยมารวมๆทั้งหมดนี่กี่ไฟต์แล้วประมาณ
ก็จำ
กี่ร้อย
เยอะอยู่ครับ
หลักร้อยเนาะ
ครับ
อ่ะเราคนจังหวัด
ก็คนจังหวัดระนองครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ก็ฝาก เอฟ ซี ทุกคนครับช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้จะทำเต็มที่ครับ
เป็น โอเคขอบคุณมากน้องชายครับผม